ฮัลโหลค่ะ ไม่เคยนะคะ นี่โทรมาจากไหนนะคะ ไม่เคยเลยค่ะ แล้วก็ไม่เคยไปเปิดบัญชีด้วยค่ะ ก็บอกว่าไม่เคยนะคะ เฮ้ย พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ย ต้องบล็อกสักหน่อยแล้ว ที่สุดของโทรศัพท์แห่งปี Samsung Galaxy A06 โทรศัพท์ของคนยุคใหม่ที่ทั้งสวย ปลอดภัย ใส่ใจผู้ใช้งาน แถมยังบล็อกมิจฉาชีพได้อีกด้วย เปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้น ด้วยจอ 6.7 นิ้ว และกล้องหลักระดับโปร 50 ล้านพิกเซล ที่จะช่วยตอบโจทย์ความต้องการด้านการถ่ายภาพ ทำให้ทุกช็อตดูดีไร้ที่ติ ด้วยแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 25 วัตต์ fast การเลื่อนดูที่ลื่นไหลระดับ 60 เฮิรตซ์และมีระบบ Samsung Knox Vault เปรียบเสมือนตู้นิรภัยที่อยู่ในตู้นิรภัยอีกชั้น ที่ช่วยแยกรหัส PIN รหัสผ่าน และข้อมูลอื่นทำให้แฮกเกอร์เนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ Samsung Galaxy A06 มือถือดีไซน์เก๋ บางเฉียบ มี 2 สีให้เลือก ทั้งสี Black และสี Light Green โทรศัพท์ของคนยุคใหม่ที่ใครๆก็ต้องมี หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขา ผ่อนได้เพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียว จัดเลย